กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ ความลงในครั้งนี้เราจะมาตีบอส ก่อนอื่นเราต้องไปเกาะเยติก่อน ได้เงินเยอะดี เราจะไปหาเงินที่เกาะเยติกัน วันนี้เราจะเปลี่ยนภารกิจไปหาเงินที่เกาะเยติ ถึงแล้วทุกคน ว้าวถึงแล้ว เอ้ยปิดปิดปิด นี่ ก่อนอื่นเราก็จะมาตีเยติก่อนเลย ตอนนี้ ไม่รู้เยติเกิดหรือเปล่านะ ไม่เกิดเราก็จะตีเหรอเยติไปอย่างนี้ ไม่เยติเกิดพอดี โอ้เกิดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยอย่าเข้ามาอีกโมเมนไปเลย
ค่ะค่ะ
ตาย ตายอุ้ยนี่ไงเยติกันแล้ว ตายแล้วเกาะ เกาะ ทุกคนเห็นเกาะตรงนู้นไหมเกาะแม็กมาเราจะไป แต่เราจะไม่ไปเกาะแม็กมา มาไปเกาะ ดาร์กกันก่อนก็ไปเกาะแม็กมาไกล ตอนนี้เราจะเป็นใครก็ไม่รู้แต่ เราสำรวจไม่ได้ผมก็ไม่ค่อยหลับไป ตอนนี้ เราแค่นั้นก็ไม่รู้จะดูพี่ใหญ่เราการก่อนทหารเรือมาแล้ว ที่บอกแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลังไปแล้วโอ้ ไปทุกคน ทุกคนเราใกล้ถึงแล้วเราไม่นาน แต่เพื่อนไม่ทันเสียใจ ก็เรื่องพอดีอันนี้ไม่ค่อยดี แต่ผมก็จะกลับมาทำ คลิปให้ทุกคนดูต่อนะ ขอรับ quest กัน เราจะไปตีหัวหน้าทหารเรือกัน นี่ตอนนั้น เกิดไปวะเกิด ใคร ตีโอ้ย เห็นแล้วว่าผมน่าตีแรงตีได้ แรงมากเลยเพราะว่าผมอัพ ไปมา เออ กลับไปเกาะลิงเลย เดี๋ยวจะมาอยู่เป็นลิงของแท้ลิงของแท้ลิงของแท้ นี่กลับมาแล้วเราจะผสมผลกัน ทุกคนช่วยกันลุ้นหน่อยนะจะได้ผลอะไร ก่อนอื่นเราต้อง เอาของออกก่อนนี่คือสูตรนะทุกคนคือสูตรนี่คือพระ ไม่ก่อนไม่ต้องทำสูตรก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเอากันเลยทุกคน ทุกคนยังคุยกันว่าโอ้ยคุยกันด้วยทุกคนแต่ผมจะไม่ตีนะ เดี๋ยวผมรอตีทีเดียว ผมมาสุ่มผลก่อน เอาเก็บนี่ไป ขอบคุณนะครับลุงที่ให้ผลสไปเดอร์สปินมานะครับ ผมยิงจะเกลียดอยู่ เดี๋ยวกินมากทุกคน ระวังไว้เอาไว้บูชายัน เราจะมาหาคลิป ทำเพื่อที่จะมีเยอะ ใครเห็นคลิปนี้ผ่านไปผ่านมาฝากกดติดตามด้วยนะ ถ้าคุณไม่กดติดตามคุณก็จะไม่แข็งแรง เรามาตีลิงกันเราจะกลับไปที่เกาะสวรรค์แล้วก่อน อยู่ไหนทางไหนทางไหน ไกลมากทุกคน800 เมตรอะ แล้วทุกคนเราค้าง มีภาษา ทำนิดทุกคน โอเคครับ ขอซื้อไปใกล้ๆก่อน ซื้อไปไกลๆไม่ได้ทุกคนนะไม่รู้ว่า ทำไมของ เอามาถึงแล้ว เราบินขึ้นไปทุกคน เอา ดู ทุกคนขึ้นไป ว้าวเราบินขึ้นไป ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว อีก900 กว่าเมตร ก็คือ ตอนนี้ถึงแล้ว ว้าว เราก็ถึงแล้ว เราจะมาดูกันเลยว่าเราเจออะไรบ้าง ชนนะทุกคน ชน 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 ชนแน่ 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 ชน ไม่เกี่ยว จุบปุ๊บปะเจอเปล่า ตกแล้ว โอ้โห เกือบตกแล้วไหมล่ะเมื่อกี้ โอ้ย ชน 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 อุ้ย ผลพระ ตกใจผลพระอีกแล้ว สวัสดีผลพระ โอ้ย โอเค อย่าผิด อย่าผิด ผิด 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 ถูก ถูก อย่าเดินผิด ถูก ถูก ไม่ถูกนะ ผิด ผิด ถูก ถูกเลย ว้าว ทุกคนเลยโดนแกล้ง คนเตะตายอ่ะ ตายเลยอ่ะ เรากลับไป อย่าฆ่าหัวเลย ไม่เป็นไรหรอก ค่าหัวไม่สำคัญ เพราะค่าหัวไม่มีใช้ได้อยู่แล้ว โอเค ตอนนี้ยาวมาก อลังการงานสร้างตั้งแต่ที่เราไปตีบอดี้ติดมาแล้วก็ได้เงินมาตอนแรกใช่ไหม แล้วก็เงินจนเกือบ10 ได้ แล้วตอนนี้เราก็เงินไปแล้ว ซึ่งได้ผลกราบ เราก็จะเล่นๆ ไปต่อเลยทุกคน เรารออีกนานทุกคน ไม่อะไรหรอก มาต่อเลย เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ตามภาษาเราอะนะ ตามภาษาคนชอบฟาร์ม สุดใช่ไหม โอ้ โป โปนั่นน่ะ ทุกคนไปดูหน่อย ใช่โปปะ ไม่ใช่โป โปเขาใช้บั๊ก โอ้ ทุกคนเขามาฟาร์มแถวนี้ด้วย โอ้ เกือบแตกแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ใช่โปรทุกคน เราเกือบจะโดน เราเกือบเจอโปรแล้วไหมล่ะตีไม่ได้งานก่อนทุกคนนะ ตรงนั้นแล้วก็โอ้โห ไม่เหลือแล้วทำลายชีวิตผู้อื่น แต่ถ้าเป็นโปรจริงๆอะทุกคนต้อง ช่วยกันนะนี่ ช่วยกันปิดบังมันแม่ ไม่ใช่ให้มันลอยนวลไปนะ นี่แหละใครเล่น Blox Fruits ก็ ระวังไว้ด้วย Blox Fruits อะเมื่อก่อนอะ โคตรชอบเล่นเลยแต่เมื่อตอนไม่ทำ แล้วก็โดนแฮกไปแล้ว ได้หรอกเขาจะฟาร์มไม่แค่700ไป พวกเราก็จะไปฟาร์มตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เหนื่อยจังเลย เราก็จะฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มแล้วฟาร์มแล้วก็ฟาร์มอีกแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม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 ไป พอฟาร์มไปมันก็ เจออีกแล้วโอ้ย ไปไหนนะทีนี้โอ้ย แต่ละที่ พวกคนเห็นมันเป็นสีเขียวใช่ไหม แต่ผมว่าใครเห็นเป็นสีเขียวคอมเมนต์มาใครเห็นเป็นสีดำกดไลค์มา โอ้ยไม่รู้ผมเห็นเป็นสีดำ มันคือสีดำหรือสีเขียวทุกคนช่วยบอกหน่อยตรงนี้อันนี้มันคือสีดำหรือสีเขียว แต่ตรงนี้ผมรู้ว่ามันเป็นสีดำ แต่ตรงนี้มันคือสีอะไรทุกคน ช่วยบอกที โอ้ยชนชนชน คนเราจะมา ทำการ ฟาร์มนะครับแล้วพวก เราก็จะ มาฟาดฟันกับพวกมัน ชาวบันดีเออไม่ใช่ ชาวเกาะสวรรค์กัน มีคำถามก่อน ก่อนที่จะจบคลิปไป ก็เดี๋ยวผมก็บอก แต่จบคลิปแล้วผมก็บอก ตอนนี้ขอฟาร์มกัน โอ้ย แล้วหันไปไหนนี่ นี่คือบั๊ก เราเดินอย่างนี้มันจะเดินอย่างนี้ เราหันอย่างนี้มันจะเดินกลับหลังมาไม่ใช่ไหมครับทุกคน นี่ตรงละ นี่ การเล่น Blox Fruits มันง่ายนะทุกคนแต่การเข้า Roblox มันยาก เพราะมันต้องมียืนยันตัวตนบ้างเป็นบางคนนะ หรือบางคนก็อาจจะเข้าได้ง่ายๆเลยตั้งแค่ ID แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดไม่ต้องจริงก็ได้ โอ้เกือบไปฟังแล้วทุกคน เอาล่ะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะทุกคน สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ว่าต่อ ผมจะถามอะไรคือ นามิในวันพีซนะอยู่เกาะไหนระหว่างเกาะกลางกับ เกาะ บ้านเกาะเวล1ทำมาทุกคน เข้าใจไหมทุกคนทายมา